สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน พตหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษา เรื่องประโยคคำถาม ประโยคคำตอบ และคำคุณศัพท์ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยครับ การวางตำแหน่งคำคุณศัพท์ที่มีมากกว่าหนึ่งคำ สามารถวางหน้าคำนามที่ต้องการขยายนั้น ตัวขยายที่สำคัญมากที่สุดจะอยู่ติดกับคำนามมากที่สุดและไล่เรียงลงมาเรื่อยๆ ดังนี้ เช่นรองเท้าหนังสีเทาขนาดใหญ่และเก่าสามคู่แรก First three old big grey leather shoes หรือผู้ชายไทยผิวคล้ำสูงหล่อสองคนแรก First two handsome tall dark Thai men มาดูข้อสังเกตกันนะครับ ในการใช้แต่ละครั้งไม่จำเป็นต้องมี adjective ครบทุกตัวแต่ต้องจำไว้ว่าคำนามที่ต้องการขยายจะอยู่ท้ายสุด ตัวขยายที่สำคัญมากที่สุดจะอยู่ติดกับคำนามและไล่เรียงมาเรื่อยๆ บางครั้งหน้า ordinal number จะเป็น possessive adjective ก็ได้ เช่น my second difficult long Thai lesson แปลว่า บทเรียนภาษาไทยที่ยากยาวบทที่สองของฉัน อีกหนึ่งตัวอย่าง เช่น Your first beautiful short white silk dress แปลว่าชุดสั้นผ้าไหมสีขาวสวยงามชุดแรกของคุณ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องประโยคคำถาม ประโยคคำตอบ questions and answers ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย W H questions ได้แก่ หนึ่ง Who แปลว่าใคร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นบุคคล และบุคคลนั้นจะต้องทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เช่น ถามว่า Who is your friend แปลว่าใครคือเพื่อนของคุณ ตอบว่า
Tom is my friend แปลว่า ทอมคือเพื่อนของฉัน
สอง Whom ใคร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นบุคคล และบุคคลนั้นจะต้องทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค เช่น ถามว่า Whom do you like คุณชอบใคร ตอบว่า I like Bob ผมชอบ Bob สาม Whose ของใคร เป็นคำถามต้องการคำตอบเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของ เช่น Whose shirt is this เสื้อเชิ้ตนี้ของใคร ตอบว่า This shirt is John's เสื้อเชิ้ตนี้ของจอห์น สี่ What แปลว่า อะไร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นสิ่งของเวลาความคิด เช่น What is your name คุณชื่ออะไร ตอบ My name is Suda ฉันชื่อสุดา ห้า Which สิ่งไหน อันไหน เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบที่เฉพาะเจาะจง และมีสิ่งให้เลือกสองสิ่ง โดยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ถามว่า Which shirt do you like best the green or the red คุณชอบเสื้อเชิ้ตตัวไหนสีเขียวหรือสีแดง ตอบ the green one สีเขียว หก Why ทำไม เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นเหตุผลโดยมากมักจะตอบ because เช่น ถามว่า Why do you come late ทำไมคุณมาสาย ตอบ because I get up late เพราะฉันตื่นสาย เจ็ด Where ที่ไหน เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ เกี่ยวกับสถานที่ เช่น Where will you go next week อาทิตย์หน้าคุณจะไปไหน ตอบ I will go to Japan next week อาทิตย์หน้าฉันจะไปประเทศญี่ปุ่น แปด When เมื่อไร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นวัน และเวลา เช่น When will you go to Japan คุณจะไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อไร ตอบ I will go to Japan next week ฉันจะไปประเทศญี่ปุ่นอาทิตย์หน้า เก้า How อย่างไร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นอาการ หรือวิธีการ เช่น ถาม How are you คุณเป็นอย่างไรบ้าง ตอบว่า I am fine ฉันสบายดี ตัวอย่างอื่นๆ เช่น หนึ่ง How much หรือ How many ถามเกี่ยวกับจำนวนและราคา สอง How tall ถามเกี่ยวกับความสูง สาม How far ถามเกี่ยวกับระยะทาง สี่ How old ถามอายุเป็นต้น